สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกัน มีอย่างก็กินอันนั้นแหละค่ะ วันนี้เกจะทำอะไรให้ทุกคนกินคะ เมื่อนี้เกสิพาพี่น้องมาเฮ็ด เฮ็ดหยังละเก๋ อุปกรณ์ก็มีแต่อยู่ในบ้านนะคือ เอาทอดไข่ก่อนอันดับแรก จะทำอะไรกินดีประเทศไทย ทำกินเองเลยค่ะ ทุกคน ทอดไข่เจียวไว้ก่อน ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว ก็จะผ่านมาได้ โอ้ไข่เจียวเก๋ อันนี้เก๋จะทอดใส่กับแกงส้มนะคะวันนี้เก๋จะพาทุกคนมาทำแกงส้มปลากระป๋อง ใส่ผักบุ้งนะคะผักบุ้งขาวผักบุ้ง ท้องนาผักบุ้งนาหรือเปล่าผักบุ้งขาว เออนั่นแหละผักบุ้งขาว หมดแล้วจะกินละพี่น้อง มีอะไรก็ทำกินนะเจ้าค่ะ มีปลากระป๋องเราก็เอามาดัดแปลงทำ เดี๋ยวทอดไข่เสร็จแล้วก็เอาวางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทำแกงส้มกันต่อเลยจ้ะ ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดแบบหยาบ คั่วให้หอมก่อน แล้วก็เติมน้ำเลยค่ะ จะออกมาเป็นแกงส้มไหมพี่น้อง แกงส้ม ต่อไปก็น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลย ชอบกินเปรี้ยวๆใส่ลงไปหมดเลยค่ะ กะเอา <laughs> กะเอาว่าน่าจะอร่อย นะคะ กะเอาเน่าจะอร่อย ต่อไปแล้วก็ปรุงเลย ปรุงเลยค่ะใส่น้ำตาล ถ้ามีเปรี้ยวก็ต้องมีหวาน ซอสเกลือนะคะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะบ่มีแนวกิน <laughs> นะพี่น้อง เก๋ก็ใส่รสดีลงไป ไม่ได้เป็นการสอนอาหารทำอาหารนะพี่น้องนะ แต่เป็นการ <coughs> เขาเรียกอะไร เผื่อใครนึกเมนูอะไรไม่ออกไม่รู้จะกินอะไร ก็นี่แหละค่ะ เมนูมาลุมปุ่มเป้าของเรา อือหือ หุงข้าวแล้ว อยู่แต่บ้านนะคะตอนนี้ แล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยเจ้าค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋อง กินง่ายยุ่ง่ายพี่น้อง <laughs> เอางี้แหละ สะดวกใครสะดวกมันนะเจ้าค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเราก็จะเอาผักบุ้งสวยๆลงไปนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ผักบุ้ง แล้วก็มีใบมะกรูด ใบมะกรูดอะไรอยู่หน้าบ้าน มันก็จะเป็นมะงองมะแงงอย่างนี้ค่ะ มันก็เป็นมะล่องป้องแป้งที่ละค่ะ พี่น้อง บ่ค่อยถือน้ำ โหดอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่ ทำใจ เดือดแล้ว โอ้หอมหวนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอชิมน้ำ น้ำ เอ่อ อะไรนะ น้ำแกงส้ม อุ้ยพี่น้อง ซะแซ่บคักแท้ อืมกันหัวแซ่บปานนี้เฮ็ดแตะโดนเหรอเด้อนี่ <coughs> แอม เอาผักบุ้งลงไปค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ สุดหยังบ่ออกก็เฮ็ดกินโลดพี่น้อง กินผักหลายๆ ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี กินผักเยอะๆ กินกับหน่อยๆ แล้วก็เอาใบมะกรูดลงไปเลย พร้อมกัน แล้วรอให้มันยุบตัวนะคะ แซ่บ พี่น้องแซ่บ เดี๋ยวหยอดน้ำปลานิดนึง สีดออกฮอด หม้อกระทะ พี่น้องเอ้ย บุญผสมสางเนาะ บุญผสมอ้าย <laughs> ฮักไปกะบ่ดี แต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ว่าเป็นตาแซ่บแท้ค่ะ เสียดาย ผักบุ้งอ่อนอ่อนพี่น้องอ่อนอวบรวบอยู่ แค่นี้เราก็ได้เมนูประจำบ้านแล้ว กินรสพี่น้อง ประทังความ ลำบาก ประทังความหิว หิวมาไว้เพหายเขากินดอกพี่น้อง เขาก็กินตามอัตภาพเขานี่แหละ แต่ก็แซ่บได้นะเจ้าค่ะ บอกเลยว่าแซ่บมากๆเลยเนี่ย วิธีเอาตัวรอด อันนี้กินได้ทั้งบ้านเลยนะคะ แซ่บ เดี๋ยวเราก็จะเติมไข่ลงไปนะคะ เพิ่มโปรตีน ปลากระป๋องมันมีอยู่ทุกครัวเรือนอยู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวก็หาอะไรทำง่ายๆอะค่ะทุกคน ง่ายแต่อร่อย แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยสะออน คุณน่ะ สะออนบ่โอ้โห สดร้อนๆแล้วพี่น้องเนาะ โอ้โห หลองคอลวกๆเลย เบิดคำเว้า เบิดคำสิเว้า <laughs> เบิดคำสิเว้าก็บ่ต้องเว้าเนาะ เก๋เอ้ย แซ่บ <coughs> บ้านใครบ้านมันนะเจ้าค่ะ บ้านอีสานแซ่บแบบนี้ล่ะค่ะแซ่บหลาย โอ้แต่แซ่บแต่พี่น้อง แซ่บสะออนเลยนะแบบนี้นะ แซ่บสะอึกสะอื้นเลยนะ ไปมีวัตถุดิบอีหยังก็เฮ็ดใส่ไปโลดพี่น้อง มักอันใดใส่นาน แซ่บคือเก่า เดือดบุบๆแล้ว ผักบุ้งบ่ต้องเฮ็ดมันสุกหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะบ่กรอบ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ไข่เลยนะเจ้าค่ะ แซ่บมากเลยเจ้าค่ะ แค่นี้เราก็ได้เมนูอีกหนึ่งเมนูในบ้าน ที่ซดกันแบบแซ่บๆ หอมใบมะกรูดนะคะพี่น้อง รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานอมเค็มนิดหน่อย แกงส้มจะเปรี้ยวนำนะคะ ถ้าแกงส้มนี่ต้องเปรี้ยวนำ แกงส้มอะไรก็ได้ที่มันหากินง่าย ใครมีวัตถุอะไรก็วัตถุดิบอะไรก็ทำได้เลยค่ะโอ้แซ่บพี่น้อง แซ่บเขาแซ่บ อือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บๆหอมหวนหวนแกงส้มปลากระป๋องใส่ผักบุ้งท้องนากับไข่เจียวโรยหน้าแซ่บๆพี่น้องสะออนเด้เก๋เอ้ยใครขึ้นบ่ออกมีหยังก็เฮ็ดใส่เด้อพี่น้องผักหยังก็ใส่ได้เด้อค่ะพาพี่น้องพาเฮ็ดพากินพาแซ่บพาหัวพามวนไปละเฮาจะคิดหลายถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋ไก๋พาแซ่บด้วยนะพี่น้องเด้อกินแซ่บหัวมวนไปน้ำกันค่ะอย่าคิดอย่างหลายไปเรื่อยๆค่ะชีวิตเราอีกยาวไกลนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมเริ่มอยู่นะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ